สวัสดีครับ
ดิฉันศิริรัตน์ อิทธิโรจนากุลนะคะ
ครับผมประภัส อิทธิโรจนกุลนะครับวันนี้ก็จะมารายงาน Opportunity Day ของ Q3 ประจำปี 2568 ของบริษัท ไพโอเนียร์ มอเตอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเริ่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของบริษัทคร่าวๆนะครับบริษัทเราประเภทธุรกิจคือผลิตมอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศมอเตอร์สำหรับภาคอุตสาหกรรมเครื่องสูบน้ำปั๊มหอยโข่งและมอเตอร์สำหรับสระและสปานะครับ ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทเรานะครับ ก็จะมีมอเตอร์แอร์ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็ก52ซีรีส์ไล่ขึ้นไปยัน90ซีรีส์นะครับอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่2มอเตอร์สำหรับ ภาคอุตสาหกรรมครับ ก็จะมีตั้งแต่ 1/4 แรง ครึ่งแรง 1/3 แล้วก็1 2 3แล้วก็5แรงครับ ต่อมากลุ่มที่3นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสูบน้ำและมอเตอร์สำหรับสระและสปา ก็จะมีปั๊มไดโวนะครับสำหรับดูดน้ำ มีทั้งน้ำสะอาดและน้ำเสีย ก็แล้วก็จะมีหมวด สระและสปานะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ที่เราขายส่งออกนอกใช้สำหรับสระว่ายน้ำต่อมาก็จะเป็นหมวดมอเตอร์ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับปั๊มบ้านอันนี้ก็จะมีติดอยู่ตามบ้านในประเทศไทย กลุ่มลูกค้าหลักนะครับกลุ่มลูกค้าและสัดส่วนรายได้ของบริษัทนะครับ ตอนนี้ประมาณ 46% ภายในประเทศและ 54% เป็นต่างประเทศนะครับ ลูกค้าหลักของเราก็จะมีสหรัฐอเมริกาออสเตรเลีย ประเทศในแถบยุโรปและตะวันออกกลางนะครับส่วนในเอเชียเราก็มีขายนะครับ นี่ก็จะเป็น คร่าวๆรายชื่อของลูกค้าที่เราขายนะครับ ต่อมาจะมาขอรายงานข้อมูลทางการเงินนะครับ ผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ประจำปี 2567ประจำปี 2568 นะครับ รายได้จากการขายของ ไตรมาส 3 ปีนี้อยู่ที่ 759.83 ล้าน ถ้าเทียบกับปี 2567 ลดลงมา 122.5 ล้านบาทนะครับหรือลดลง 14% สัดส่วนรายได้ตามผลิตภัณฑ์ยัง อยู่ในสัดส่วน ค่อนข้างเหมือนปีที่แล้วนะครับ จะมีที่เยอะขึ้นมาก็จะเป็นมอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศนะครับ ต่อมาผลการดำเนินงานนะครับ กำไรขั้นต้นและอัตรากำไรขั้นต้น กำไรขั้นต้นของบริษัทในปี 2568 ไตรมาส 3 นะครับอยู่ที่ 131.63 ล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้ว 38 ล้านบาทหรือลดลง 22% ต่อมากำไรสุทธิและอัตรากำไรสุทธินะครับ ไตรมาสที่ 3 ของปีนี้อยู่ที่ 62.51 ล้าน เทียบกับปีที่แล้วลดลงมา 29 ล้านบาทนะครับหรือลดลง 32% ต่อมา ค่าใช้จ่ายจากการขายและบริหารต่อรายได้รวม ของปีนี้อยู่ที่ 75.70 ล้านบาทนะครับ ลดลงจากปีที่แล้วที่อยู่ที่ 80.5 ล้านบาท อัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้นอันนี้จะเป็นข้อมูลของปี 2567 กับปี 2566 นะครับ 2567 จะอยู่ที่ 10.67% ฐานะการเงิน สินทรัพย์รวมของบริษัทนะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,333.52 ล้านบาท ลดลงจากปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับส่วนหนี้สินรวม อยู่ที่ 255.68 ล้านบาทลดลงเหมือนกันครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 1,077.84 ล้านบาทลดลงจากปีที่แล้วนิดหน่อย อัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 0.24 อันนี้ก็จะมารายงาน ความคืบหน้าของโครงการม่านอากาศนะครับณตอนนี้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เพิ่งได้รับ ใบ Certificate จากการ test ผ่านทั้ง 3 รุ่นนะครับตอนนี้ก็จะดำเนิน งานในการเปิดแม่พิมพ์ พวกแม่พิมพ์ชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ อาจจะใช้เวลาอีกสักหน่อย กว่าที่จนกว่าบริษัทเราจะได้รับรู้รายได้จากโปรเจกต์นี้นะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะมา ขอตอบคำถามของนักลงทุนในส่วนของ Q&A นะครับ คำถามข้อที่1นะครับ รายได้ที่ลดลงใน US เกิดจากสาเหตุใด รายได้ลดลง มาจาก ก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากช่วงที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศ ที่จะเก็บภาษี ทำให้ลูกค้าหลายๆเจ้าของเราที่อเมริกาเนี่ยเกิดเหตุลังเลในการตัดสินใจในการซื้อ ก็เลยทำให้ รายได้ของเราที่ได้จากตลาดอเมริกาเนี่ยลดลงไปส่วนหนึ่งเลย แล้วก็ณตอนนี้ที่เรารู้แล้วว่า รายได้ภาษีอยู่ที่ 19% นะครับก็ทำให้อาจจะมีลูกค้าบางเจ้า ตัดสินใจที่จะซื้อกับทางเม็กซิโกแทน อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้รายได้จากตลาด US เราลดลงครับ ข้อ 2 บริษัทแก้ไขปัญหาเรื่องการแข่งขันกับบริษัทคู่แข่งในเม็กซิโก ในตลาดสหรัฐยังไงเนื่องจากไทยเจอภาษี ที่ 19% ณ ตอนนี้ ที่เม็กซิโกเขาได้ภาษี 0% เนี่ยเพราะว่าเขามี สนธิสัญญา USMCA นะครับทำให้ แล้วมอเตอร์เนี่ยมันตกอยู่ใน category ที่เขาไม่โดนเก็บภาษี ก็เลยทำให้ทางเม็กซิโกนำเข้ามอเตอร์ไปในตลาดอเมริกาในภาษี 0% แต่ข่าวที่เห็นล่าสุดเนี่ย เขาจะมีการปรับ สัญญา USMCA ตัวนี้ก็หวังว่า ทางเม็กซิโกจะโดนขึ้นภาษีด้วยนะครับ 3 ปัจจุบันบริษัทเสียภาษีนำเข้าไปยัง US เท่าใดณปัจจุบันนะครับ ก็บริษัท ลูกค้าของเราต้องเป็นคนจ่ายภาษีนะครับทางบริษัทเราไม่โดนจ่ายภาษีก็จะอยู่ที่ 19% ครับ โครงการม่านอากาศที่เพิ่งสามารถส่งณตอนนี้โครงการเดี๋ยวอ่านคำถามให้จบก่อนนะครับโครงการม่านอากาศที่เพิ่งสามารถส่งในที่ตะวันออกกลางสามารถชดเชยและกำไรที่ลดลงจากการแข่งขันในประเทศและตลาด US ได้หรือไม่อย่างไร ก็ณตอนนี้โครงการม่านอากาศเรายังไม่มีการขายนะครับคิดว่าจะรับรู้รายได้ประมาณ หวังว่าจะเป็นช่วงต้น quarter 2นะครับแต่ถ้าอาจจะ late ก็ยังไม่ทราบเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า ถามว่ารายได้และกำไร จะมารายได้จะมาชดเชยได้ไหม ก็ คิดว่าชดเชยได้ในส่วนหนึ่งครับ
ถามคำถาม
บริษัทมีโครงการใหม่ๆเพื่อสร้างการเติบโตหรือชดเชยรายได้ที่ลดลงจากการแข่งขันของบริษัท จีนในประเทศไทยและการแข่งขันกับเม็กซิโกในตลาด US อย่างไร ก็ณตอนนี้เรา บริษัทก็ทางมีโครงการใหม่ๆนะครับในปีหน้าที่เราอยากจะทำก็คือโครงการ EC Motor ของ ตลาดมอเตอร์แอร์นะครับซึ่งเราก็จะไปส่งขายใน ตลาดอเมริกาและตลาด Middle East นะครับในรวมถึงในออสเตรเลียด้วยครับ ในส่วนของตลาดออสเตรเลียใน Q3 เป็นอย่างไร ในส่วนของยอดขายและ outlook ต่อไปในปีหน้าครับมีโครงการหรือลูกค้าใหม่ๆในตลาดออสเตรเลียหรือไม่ ก็ณตอนนี้นะครับในตลาดออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีปัญหา ในส่วนตัวของเขาเองนะครับในเรื่องcost of living อ่ะcost of living คือ
การครองชีพค่าครอง
ค่าครองชีพค่าครองชีพใน ตลาดเขานะครับทำให้ลูกค้าหลายๆเจ้าก็บ่นกับเรามาเหมือนกันว่า ซื้อขายไม่ค่อยคล่องนะครับ
คือเศรษฐกิจไม่ดีที่ประเทศออสเตรเลียเอง่
ใช
แล้วก็เหมือนกับว่าลูกค้าของเราเนี่ยได้ผลกระทบกับ นโยบายที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แล้วสินค้าของเราเนี่ยคือมันเกี่ยวโยงกับตรงนั้นแต่เขาก็กำลังหาทางแก้ไขกันอยู่ค่ะ
ขอทราบกลยุทธ์ในการแข่งขันในตลาด US ด้วยเนื่องจากบริษัทให้ความสำคัญกับ ตลาดนี้มาก ในสถานการณ์ที่ภาษีนำเข้าไม่ได้ให้ประโยชน์ต่อบริษัทเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่างเม็กซิโก ก็ณตอนนี้ ข้อ 7ก็ณตอนนี้เราก็ ทางลูกค้าของเราหลายๆเจ้าก็ยังไม่ได้ มี พูดถึงเรื่องราคาอะไรเท่าไหร่นะครับจากที่เขาโดนภาษี
ก็อาจจะต้องรอ
ใช่แต่ว่าณตอนนี้ลูกค้าก็ยังสั่งอยู่ ก็เลยทำให้เราก็หวังว่าในปีหน้าที่เขาจะมีการปรับpolicy ของ USMCA เนี่ยอาจหวังว่าจะทำให้ทางเม็กซิโกก็ต้องโดนภาษีเหมือนกับเรานะครับจะได้ให้การแข่งขันมันแฟร์ ข้อ 9 เหตุผลหลักที่กำไรในไตรมาส 3 เติบโตเพราะอะไร และทำไมช่วง 9 เดือนกำไรจึงลดลง เหตุผลหลักที่กำไรในไตรมาสที่ 3 เติบโตเพราะ หลายๆอย่างจากภาษีทรัมป์มันชัดเจนขึ้นนะครับทำให้ลูกค้ากล้า ตัดสินใจที่จะสั่งซื้อสั่งออเดอร์กับเราเพิ่ม
แล้วก็อย่างข้อ9นะคะก็คือมีการพิจารณาทางบริษัทนะคะมีการพิจารณานโยบายค่าเผื่อสินค้าวัตถุดิบเพื่อให้เหมาะสมทำให้ต้นทุนขายลดลงค่ะแล้วก็เลยทำให้มีกำไรมากขึ้นค่ะ
ครับและทำไมในช่วง 9 เดือนกำไรจึงลดลงอันนี้ขอตอบประมาณว่า exchange rate นะครับ ค่อนข้างมีผลกระทบกับเรามาก
แล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวด้วยค่ะ
ใช่exchange rate ของอเมริกาจากที่เราเคยได้อยู่ที่35 บาทต่อ1 US ดอลลาร์นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 32.3 บาท แล้วก็ Australian ดอลลาร์ที่เราเคยได้23 บาทตกเหลือ21 บาทนะครับอันนี้มีผลกระทบกับเราค่อนข้างมาก ข้อ 10 ทิศทางการดำเนินงานในช่วงไตรมาส 4/2568 จะเป็นอย่างไร เพราะอะไรก็ณตอนนี้ออเดอร์ที่เราได้มาจากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอเมริกาลูกค้าออสเตรเลียนะครับก็มีค่อนข้างที่จะยาวไปจนถึงเกือบสิ้นปีละ ก็ทำคิดว่า ทิศทางค่อนข้างจะ positive นะครับ ต่อมาข้อ 11 ภาพรวมทั้งปี 2568 บริษัทประเมินว่ารายได้จะจบที่เท่าไหร่การเติบโตจะมาจากส่วนไหนเป็นหลักก็คิดว่าน่าจะจบที่ประมาณ 1,000 ครับ 1,000 ล้าน
ประมาณนะคะ
การเติบโต ต้องอันนี้ต้องขอว่ามันไม่ได้เติบโตนะครับมันลดลงจากปีที่แล้ว ข้อ 12 มองปัจจัยบวกและปัจจัยลบหลังจากปีนี้ ถึงปี 2569 จะมีอะไรบ้าง ปัจจัยบวกนะครับณตอนนี้ พวกเราก็กำลังดูอยู่ว่าภาษีทรัมป์จะโดน คอร์ตของที่อเมริกา Supreme Court ของที่อเมริกา ตีตกไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เราก็ยังมองปัจจัยบวกว่าปีหน้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆก็คือเรื่องม่านอากาศกับมอเตอร์ EC เนี่ย หวังว่าจะได้ผลตอบรับที่ดีจากลูกค้าของเรา13 กลยุทธ์หลักในการดำเนินงานในปี 2569 จะมีอะไรบ้าง ก็ของเราก็จะมี Product ใหม่ๆนะครับแล้วก็ณตอนนี้ก็มี ยังกำลังศึกษาโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มเติมเผื่อบริษัทอาจจะ diversify ไปทางอื่นได้ 14 นะครับ ประเมินภาพรวมอุตสาหกรรมอย่างไรหลังจากสินค้าจีนมีแนวโน้มจะเข้ามาในไทยมากขึ้น และมีแผนการรับมืออย่างไร
เดี๋ยวขออนุญาตตอบตรงนี้นะคะก็คือเราไม่สามารถจะลดราคาให้เท่ากับราคาสินค้าจีนได้แน่นอนนะคะเพราะสินค้าจีนเนี่ยราคาจะต่ำกว่าของเราเนี่ยอยู่ประมาณ 20-30% เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ มาตรการคือ ทำให้คุณภาพเรา แข่งขันได้ คือ คุณภาพดีเยี่ยมบริการหลังการขายก็ดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่อะค่ะ ก็น่าจะเป็นช่วง น่าจะเป็นเหตุผล มากกว่านะคะ
โอเค บริษัท ได้รับประโยชน์จากภาวะน้ำท่วมในประเทศซึ่งนับวันจะเพิ่มมากขึ้นขยายวงกว้างมากขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะอันนี้นะคะภาวะน้ำท่วมเนี่ยอย่างเช่นน่านเนี่ยคือมันท่วมจนไม่สามารถใช้สินค้าของเราไปดูดน้ำได้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะดูดแล้วมันก็ไม่
ไม่ลด
มันท่วมไปหมดเลยอะค่ะคืออย่างสินค้าของเราเนี่ยคืออาจจะต้องท่วมอย่าง พอดีพอดีไม่ได้ท่วมมากจน เลยแบบ สูงเท่าหัวหรือสูงเท่าศีรษะอะไรประมาณนี้คือไม่สามารถ ใช้ตรงนั้นได้อะค่ะก็อาจจะต้อง ดูว่าน้ำท่วมระดับสูงเท่าไหนมากกว่านะคะถ้าไม่สูงเกินไปก็จะใช้ได้ค่ะ
บริษัทสูญเสียลูกค้ากลุ่มใดไปจากการแข่งขันด้านราคาของสินค้าจีนในไทย และมีแผนบริหารเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะคือเราก็จะคงไม่สามารถลดราคาไปสู้กับจีนได้สินค้าที่สูญเสียเนี่ยก็คือจะเป็น ตัวมอเตอร์กำลังแล้วก็เครื่องสูบน้ำที่ตลาดจีนเนี่ย ตีเข้ามาในไทยแล้วก็ราคาถูกมากแต่เราก็ยังยึดมั่นในสินค้าของเราคือผลิตโดยคนไทย 100% แล้วก็ มีทีมเซลล์ที่คอยแนะนำแล้วก็สามารถบริการหลังการขายได้มี คุณภาพยอดเยี่ยมก็คิดว่าเราจะ สู้ได้ค่ะ
โอเค ต่อมาความเสี่ยงของบริษัทมีอะไรบ้าง มีแนวทางแก้ไขอย่างไร
ค่ะ
ก็
ความเสี่ยงนะคะ คือคิดว่าความเสี่ยงเนี่ยปัจจัยภายนอกเนี่ยสำคัญกว่าปัจจัยภายในมากแล้วตอนนี้เศรษฐกิจที่ชะลอตัว exchange rate ที่ ลดลงอย่างน่ากลัวนะคะก็อยากจะฝากไปให้ทางรัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าอย่างเดียวหรือทางบริษัทสามารถผลิตเองได้ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตเองทั้งหมดนะครับชิ้นส่วนไม่ว่าตั้งแต่ต้นทางเลยเราสั่งมาเป็น raw material แล้วทุกอย่างเราก็ผลิตเองขึ้นมาเป็นตัว นะครับ Made in Thailand 100% ครับ
ปลายน้ำจนถึง
ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะเป็น
ครับ
อยู่ในโรงงานของเราผลิตเองค่ะ
การปันผลเยอะในปีนี้เกิดจากอะไรครับ ก็ปันผลในปีนี้เราได้ปรับจริงๆเราปรับมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับจาก 40% เป็น 50% ใช่ไหม
น่าจะไม่เกินนะคะก็คือจริงๆแล้วเรามีกฎที่ว่าเราจะต้องจ่ายปันผลถ้ามีกำไรจะต้อง ไม่น้อยกว่า 40% เราก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้ปีที่แล้วน่าจะ45ไม่ถึงไม่น่าจะไม่ถึง50
ใช่ แต่เรามีการปรับขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่ 50%
แต่ว่าค่ะก็พยายามจะทำให้ ตัวเลขนันปันผลให้เป็นที่น่าดึงดูดนะคะแต่ก็คงจะอยู่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมันจะมีอีกรอบนึงตอนปลายปีก็จะพยายามตกให้มันประมาณพอๆกันกับปีที่แล้วค่ะ
ผลการดำเนินงานไตรมาส 3 บริษัทมีกำไรสุทธิ 23.93 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 37.67% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 17.38 ล้านบาทแต่ในผล เพราะอะไรอ๋ออันนี้ก็จะเหมือนคำถามที่เคยตอบไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าด้วยความที่สถานการณ์หลายๆอย่างมันคลี่คลาย ก็ทำให้ลูกค้าในอเมริกาสามารถ มั่นใจที่จะสั่งออเดอร์มาให้เรานะครับทำให้ใน quarter 3เนี่ยมีออเดอร์จากอเมริกากลับมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ตัวกำไรมันโตขึ้นเมื่อเทียบกับ Q3 ของปีที่แล้วแต่ด้วยความที่ ต้นปีเนี่ยมันชะงักไปช่วงหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่อเมริกา ไทยบาทแข็งตัวนะครับก็เลยทำให้บริษัท กำไรน้อยลง ด้วย ผลหลักมาจาก exchange rate ด้วยนะครับ ข้อ 21 นะครับกำไรที่ลดลง year on year 30% เกิดจากปัจจัยใดมากที่สุดระหว่างยอดขายที่ลดลงกับอัตราแลกเปลี่ยนผสมผสมกันครับ ราคาวัตถุดิบนี่ ครึ่งปีแรกยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับมาขึ้นเยอะในช่วงครึ่งปีหลัง แล้วก็ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลกระทบกับเราเยอะ
เดี๋ยวจะขอกลับไปที่ข้อ 20 นิดนึงนะคะคือข้อ 20 เนี่ย คือจะเหมือนข้อ 9 ตรงที่ว่าเรามีการพิจารณานโยบายค่าเผื่อสินค้าวัตถุดิบเพื่อให้เหมาะสมทำให้ต้นทุนขายลดลงกำไรมากขึ้นด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค อ่ะต่อมานะครับข้อ 22 นะครับตลาดมอเตอร์แอร์เป็นกลุ่มตลาดใหม่ของ PIMO เลยใช่ไหมคะอ๋อไม่ครับมอเตอร์แอร์นี่เป็น ผลิตภัณฑ์หลักของเรามาตั้งแต่เราเปิดบริษัทแล้วครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นสินค้า เขาเรียกว่าอะไร signature
อ๋อถ้าเกิด นักลงทุนอาจจะหมายถึง EC Motor หรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าทุกวันนี้มอเตอร์ที่เราผลิตอยู่เนี่ย เราจะเรียกว่ามอเตอร์ AC อะครับซึ่งมอเตอร์ AC มอเตอร์แอร์เนี่ยเราทำมาตั้งแต่เปิดบริษัทแล้วแต่ว่าที่เราจะทำเพิ่มในปีหน้าเนี่ยคือมอเตอร์ EC ซึ่งถ้าเกิด จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นคอนเซปต์เดียวกับมอเตอร์ BLDC ครับที่เรามอเตอร์จะใช้ลวดทองแดงน้อยลงแล้วก็จะใช้แม่เหล็กในการขับเคลื่อนนะครับ
23
ข้อ 23 ก่อนหน้านี้อันนี้อาจจะเข้าใจผิดคือถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ EC เนี่ยจะเป็นโปรเจกต์ใหม่แต่ถ้าเกิด AC เนี่ยเราทำมาตั้งแต่เปิดโรงงานละ ผู้บริหารคิดว่าหรือตั้งใจว่า PIMO เป็นหุ้นประเภทใด เพราะปัจจัยใดครับเราก็หวังว่าบริษัท
เป็นหุ้นยั่งยืน
เป็นหุ้นยั่งยืนครับแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอแล้วเราก็จะเติบโตไปเรื่อยๆครับ
ค่ะตอนช่วงนี้อาจจะต้องเป็น organic growth นะคะคือถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่มีภาษีทรัมป์เนี่ย คิดว่าคือไปไกลแน่นอนแต่พอมีตัวปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นทางเราก็ ควบคุมอะไรไม่ได้ก็จะต้องแบบว่าดูตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะคะยังไงเราจะทำให้ดีที่สุด
การที่โปรเจกต์ม่านอากาศ สามารถที่จะส่งมอบถูกเลื่อนไปถึงไตรมาสที่2ในปีหน้าเกิดจากอะไรทั้งที่ลูกค้ามีอยู่แล้วบริษัทได้ certificate แล้วอันนี้จะขออธิบายนิดนึงครับคือเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเรามีลูกค้ามาหาเรา certificate เราเพิ่งได้แต่ว่า ไอ้ด้วยความที่มอเตอร์ไอ้ชุด Air Curtain ที่เราส่งไป test เนี่ยครับ part หลายๆส่วนยังเป็น part ที่ลูกค้าเอามาให้เราแต่ว่ามอเตอร์เนี่ยใช้ของเรา ซึ่งพอทุกอย่างผ่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำแม่พิมพ์เราต้องไปจ้างซัพพลายเออร์ข้างนอกทำแม่พิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของโครงใบพัดอะไรพวกเนี้ยเราจะต้องทำที่ outsource หมดนะครับซึ่งทางบริษัท outsource เนี่ยเขาก็ต้องทำแม่พิมพ์ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแม่พิมพ์ฉีดพลาสติกแม่พิมพ์ขึ้นรูปเหล็กอะไรพวกเนี้ยครับทำให้หลายๆอย่างมันค่อนข้างเสียเวลาแล้วก็บางโปรเจกต์ทางลูกค้าเนี่ยก็ยังกำลังต่อรองเรื่องราคากับซัพพลายเออร์อยู่นะครับมันเลย อาจจะยืดเยื้อนิดนึงนะครับครับผม
ต้องใช้เวลา
คำถามมีอีกไหม ข้อที่26นะครับกรณีที่มีบริษัทจีนมาตั้งบริษัทในไทยมากขึ้นในอุตสาหกรรมแอร์ทำให้ลูกค้าของบริษัทสูญเสียการแข่งขันหรือไม่อย่างไร และเรามีแผนจะเข้าไปเป็นซัพพลายเออร์ของบริษัทจีนที่มาตั้งโรงงานหรือไม่อย่างไร
คิดว่าคงไม่มีแผนที่จะไปเป็นซัพพลายเออร์ของบริษัทจีนที่มาตั้งในโรงงานไทยนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ โรงงานจีนเนี่ยเข้ามาตั้งเยอะจริงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้ หลายอย่างทั้งชื่อเสียงคุณภาพการบริการแล้วคือตอนนี้เรากับ พันธมิตรลูกค้าของเราทั้งหลายเนี่ยก็ไม่มี ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจเราคิดว่าเราสามารถจะยังรักษาฐานลูกค้าลูกมอเตอร์แอร์ได้อยู่นะคะยังไม่ต้องเป็นห่วงค่ะช่วงนี้และอย่างเวลา test เนี่ยต้องใช้เวลานานมากอย่างที่บอกไปแล้วตั้งโรงงานทำ test แล้วก็ จะ set up หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคิดว่าเรายังไม่มีปัญหาในช่วงนี้แน่นอนค่ะแล้วก็ยังไงเราจะดูแลลูกค้าฐานลูกค้าของเราอย่างเต็มที่แล้วก็ ดูแลทั้งราคาบริการคุณภาพคิดว่ายังไงก็สู้จีนได้ค่ะ
ครับ คำถามข้อที่27นะครับการเติบโตของบริษัท จะเป็นไปในทิศทางใด การขยายตลาดมุ่งไปที่ประเทศใดหรือภูมิภาคใดเป็นพิเศษใน 3-5 ปีข้างหน้า ก็ณตอนนี้นะครับ การเติบโตของบริษัทนะครับบริษัทก็จะพยายาม รักษาฐานลูกค้าเดิมที่มีไว้ให้มั่นคงนะครับแล้วเราก็จะขยาย ลูกค้าใหม่ๆในประเทศที่ เรามุ่ง
ค่ะ
เน้นก็คือจะเป็นมีสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียในตลาดภูมิภาคMiddle East นะครับ
ขยายฐานลูกค้าเดิม
ใช่ขยายฐานลูกค้าเดิมนะครับ
แล้วก็ หาฐานลูกค้าใหม่แล้วก็หาสินค้าใหม่ๆเข้ามา
ใช่
เพิ่มนะคะสำหรับ
ปัจจัยที่นักลงทุนควรลงทุนระยะยาวกับ PIMO คืออะไร ก็นั่นแหละครับบริษัทเราก็ มีความมั่นใจว่าบริษัทเราจะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้หวือหวาแต่คิดว่าเป็น steady growth ครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องปันผลบริษัทก็จ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอนะครับ
คือต้องขอเรียนแจ้งว่าเรา พิจารณาตัวเองในว่าเราเป็น ผู้ผลิตมอเตอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้ผลิตมอเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมอเตอร์แอร์แล้วก็มอเตอร์เครื่อง สูบน้ำแล้วก็ใช้ในสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเกิดทางบริษัทไหนที่ต้องการใช้พวกมอเตอร์พวกนี้ก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราว่าเรามี niche ลูกค้ากลุ่ม ที่ต้องการตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเติบโตแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบช่วงนี้
ถ้านักลงทุนท่านใดมี บริษัทไหนสนใจจะซื้อมอเตอร์ก็ติดต่อเราได้นะครับ
ค่ะ
ต่อมาครับข้อคำถามข้อที่ 28 จุดเด่นของโรงงานจีนและจุดด้อยของโรงงานจีนที่เข้ามาลงทุนในไทยคืออะไรบ้างครับ
ก็อาจจะจุดด้อยก็คือเขายังคง ใหม่กับตลาดของเราแล้วก็ยังไม่มีฐานลูกค้า ก็ยังอาจจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานแล้วก็ไม่มั่นใจว่าสินค้าที่เขาผลิตมาแล้วเนี่ย ลูกค้าฐานลูกค้าเราเนี่ยจะเชื่อใจหรือเปล่าแล้วก็ อย่างจุดเด่นก็คืออาจจะมีเงิน มีปัจจัยเงินที่เข้มแข็งกว่าของเรานะคะ ก็ยังไงเราก็จะพยายามรักษาฐานลูกค้าของเราอย่างแน่นอนค่ะ
ต่อมาข้อ 29 นะครับขอทราบเรื่องนโยบายด้านธรรมาภิบาลด้วยครับเพราะช่วงหลังๆนักลงทุนกลัวธรรมาภิบาลของผู้บริหารมากเลยทีเดียว
คือเราคิดว่า integrity ของเราเนี่ยสำคัญสุดคือจะไม่มี การขายหุ้นแน่นอนอันนี้รับกันได้เลยทางครอบครัวไม่มีการขายหุ้นแล้วก็ตอนนี้ก็แถมยังจะมีการซื้อกลับนะคะคือเรามีแผน อยู่แล้วว่า ช่วงนี้ราคาหุ้นเนี่ยมันต่ำเกินจริงแน่นอนเรามีการซื้อกลับไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ประมาณ 30 ล้านแล้วก็คาดว่าถ้าเกิดปีหน้าเนี่ยยังจะราคายังจะตกอยู่อย่างนี้ก็อาจจะมีแผนซื้อกลับอีกคือยังไงเนี่ยเรา ทำอยู่ในธุรกิจนี้มาน่าจะ20 กว่าปีแล้วก็คือไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนแล้วก็ คือก็คิดว่าอยากจะส่งต่อไปให้ทางลูกหลานนะคะยังไงก็หวังว่า ธรรมาภิบาลของเราเนี่ยคือ ไม่ทางนักลงทุนไม่ต้องกังวลได้เลยค่ะ
โอเคครับก็คำถามหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรออีกสักครู่หนึ่งเผื่อมีคำถามเข้ามาเพิ่ม อ่ะโอเคครับอย่างนี้ถ้าเกิดไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็จะขอปิดการรายงาน Opportunity Day ของ Q3 ปี 2568 ของบริษัท PIMO นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ